บทสวดพรหมวิหาร ภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตะวเน อนาถยะ อนาถ ปิณฑิกัสสะอะระอาราเม ตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติ พันพะทันเตติ เตภิกขุภควันโต ปัจจัสโสสุงภควา เอตทะโวจะ เม เมตายะภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหูรีกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุ อนุต ติตายะ ปริจิตายะ สุ สุสมารัฏฐายะ เอกาทสานิ สังกา ปฏิกังขากะตะเม เอกาทสา สุขัง สุปฏิสุขังปฏิพุชฌติ นะปาปฏิกังปะนินางปัสสาติ มานุสสานังปิโยเหติ โหติ อมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันติ นาสะสะ อัคคิวาวิสังวาสัทธัง สัตถังวากะมะติ ตุวตังจิตตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปสีทติอะสัมมุตโห กาลังกะโรติอุตริงอปปติวิชมันโต พรหมโร กูปะโคโหติ เมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายานิ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะ อิเมเอกาทสถานิสังยะ เอกาทสานิสังสา ปฏิกังขาอัฏฐิ อโนทิสาภรณาเมตตา โจโตวิมุตติอัตถิ โอทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณา เมตตาเจโตวิมุตติก ติหาการิ การิ การเรหิ อโนทิโสภรณาเมตตาโจโตวิมุตติกติหาการเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาโจเต โตเมตตาเจโตวิมุตตติ ปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาโจ เมตตาเจโตวิมุตติ ตัตตหะสัตตหากาเรหิ โอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตตติทะสหากาเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะ กตะเมหิปัญจหาการเรหิ อโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอนัตตรัง สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตานังปริหารันตุ สัพเพบุคราอภอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตานังปริหาระ อัตตานังปริหารัน ตูติ อิเมหิปัญจการเร อิเมหิปัญจหาการเรหิ อโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิสัต สัตตหาการเรหิ โอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตตติ สัพพะสัพพาอิต ทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานัง ปริหารัน ตุสัพเพ ปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อนะริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตานังปริหารัน ปริ อัตตานังปริหารันตูติ อิเมหิสัตตหาการเรหิ โอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิทัสสะหาการเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตตา อเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสาสตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรักถิมายะอนุทิสายะสัต ตาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะ สัตตาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอปริมายะทิสายะสัตตา สัตตาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปุรักถิยายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพ อุตตะ สัพเพอุตตรายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพ ปุรัตถิมายะอนุทิสายะมานาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุ ทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุ ทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพ เหนทิมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิ มายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพ อุตตรายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิอนุทิสายะภูตาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพ เห็นทิมายะทิสายะภูตาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายะทิสายะภูตาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคราอเวราอภยาปัจจานิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคราอเวราอภยาปัจจานิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะปุคระอเวราอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคราอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคราอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคราอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะ อนุทิสายะปุคราอเวราอภยาปัจจานิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคราอเวราอภยาปัจจานิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพ เห็นทิมายะทิสายะบุคราอเวราอภยาปัจจานิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายะทิสายะปุคราอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัฏฐภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตะภะ ภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอัตตะ ภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัฏฐะ อัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัต ถิมายะอนุทิสายะอัตตะ ภวะปริยาปนาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภวะ ปริยาปนาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตะภวะปริยาปนาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะ ปริยาปนาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพ เห็นทิมายะทิสายะอัฏฐะ อัตต ภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพ ปุระริมายะทิสายะอัต ถะ อัตตะปะภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพพา ปุรัตถิมายะทิสายะอิตะยิโย อ เวราอภยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุ สัพพาปัญชิมายะทิสายะอัตถิโย อเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุ สัพพาอุตตรายะทิสายะ อิตะยิโยอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะ อิตถิโยอ เวรา อัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะ อิ ตถิโยอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพพา ปชิมายะอนุทิสายะ อิตถิโยอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพพาอุตตรยะอนุทิสายะ อิตถิโยอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะ อิตยิโยอ เวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุ สัพพา เหทิมายามายะทิสายะอิตถิโยอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิตถิโยอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิ มายะทิสายะปุริสา อเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพ อุตตรายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวรา อัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ อุตตรายะทิสายะอริยาอเวอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนัง ปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยา อริยาอ เวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิ สายะอริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะ อริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเห็นทิมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอปริมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ อนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัญชิมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพพุตตรายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารัน ตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอ เวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจ ฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะ อนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหนทิมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายะทิสายะ อนาริยะอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารัน ตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิ มายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิ สายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสา มนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะมนุสสายะอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสายะอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพเหนทิ มายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อานัตนะ อัตตนัง อัตตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายทิสายะวินิปาติกา อเวราอัพยาปัช ชาอนีคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายทิสายะวินิปาติกา อเวราอัพยาปัช ชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพ อุตรายทิสายะวินิปาติกา อเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกา อเวราอัพยาปัชชานีคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกา อเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุ ทิสายะวินิปาติกา อเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปาริห รันตุสัพเพ อุตตรายะอนุทิสายะวินิปาติกา อเวราอัพยาปัชชา อนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุ ทิสายะวินิปาติกา อเวราอัพยาปัชชา อนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะวินิปาติกา อเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกา อเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขี อัตตนังปริหารัน ตุติ เอหิเมทัสสะหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตนังปีระนังวัชเชตวา อปีระนายะอุปาคาตังเวเชตวา อนุปคาเตนะ สันตปังวัชเช วัชเชตวา อสันตาเปนะ ปริยาทานังวัชเชตวา อปริยาทาเนนะ วิเหสังวัชเชตวา อวิเหสายะ สัพเพสัตตา อเว ริโนโหนตุมา เวริโนสุขิโนโหนตุมา ทุกขิโนสุขิตัตตาโหนตุมา ทุก ขิตัตตาติเอ อิเมหิ อัฏฐหาการเรหิสัมเพสตตา เมตตายาติเมตตาตังธัมมัง เจตยะ ติติ เจโตสัพพะพยาปาทะปริยุฐาเนหิมุจจตีติ วิมุตติเมตตาจะ เจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาพรหมวิหาระ ภาวนา นิตตทิตา บทสวดเทวดาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุ สัมเพปิปานิโนเอตวา เอตาวตาจะอัมหิหิ สัมภตังบุญญสัมปทัง สัมเพเท วานุโมทันตุสัมภสัมปัตติสิทธิยาทานัง ทะนันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกะนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัมเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจ นันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขันลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะ เต เชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธา พุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะและอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวด สาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพร ให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ